เงาก็ไม่มีว่ะเฮ้ย
ใช่ไม่มีเงาเลยอาจารย์ดู
ขนลุกเลย เจ๊ใช่เจ๊ไหมเนี่ย เจ๊ครับ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่ FC ทุกคนก็ในค่ำคืนนี้นะครับพี่ FC ทุกคน ผมเหมือนว่า เมื่อตอน ทุ่มสองทุ่มนะผมขึ้นไปตกปลานะพี่ FC ทุกคนผมลงมาประมาณ2 ทุ่มนะเหมือนกับว่า2-3 วันที่แล้วนะพี่ FC ดูเหมือนกับว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนะออกมาตรงข้างทางนะแล้วก็โบกมือเรียกผมนะและตอนเนี้ย ผมก็ลงมาจากรถปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยผมก็ลงมาหาดูเขาสุดท้ายผมก็ไม่เจอนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ผมเลยให้อาจารย์ดูเนี่ยมาพิสูจน์ดูนะว่าที่ตรงนี้มันคือที่อะไรนะทำไมถึงมันมีหญิงสาวปริศนาลงมาเรียกผมนะ แล้วตอนนี้อาจารย์หนูก็อยู่กับผมนะ และอาจารย์หนูก็เคยมาพิสูจน์แล้วนะพี่ FC ทุกคน ก็เหมือนกับว่าที่มาที่ไปเนี่ยผมยังไม่แน่ชัดนะพี่ FC ทุกคน ผมเลยต้องมาบอกอาจารย์ดู แต่คืนนั้นนะผมมองตรงคนผมลุกหมดเลยนะพี่ FC ทุกคน ผมลงมาเนี่ยช่วงที่ประมาณทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มนะผมลงมาจากที่เขื่อนที่ผมไปตกปลาที่บ้านผมนะ ผมลงมาปุ๊บเนี่ยเหมือนเจอหญิงคนหนึ่งนะ อยู่ข้างๆถนนแล้วโบกมือเรียกผมนะผมก็จอดรถนะพี่ FC ทุกคนจอดปุ๊บเนี่ยแล้วผมก็ ดับรถมอไซค์ผมปุ๊บผมก็หามองหาดูก็ไม่เจอหญิงคนนั้นนะพี่ FC ทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณนะแล้วตอนนี้อาจารย์ดูก็อยู่กับผมนะและที่มาที่ไปที่ตรงเนี้ยเป็นเพราะสาเหตุอะไรถึงได้เจอดวงวิญญาณนะพี่ FC ทุกคนซึ่งตอนนี้อาจารย์ดูก็อยู่กับผมนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาด้วยครับผมเข้ามาก็อันดับแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเชนคนหลังข่าวแล้วก็อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยซึ่งทุกคนที่ตรงนี้เชนเขาอาจจะไม่รู้และยังไม่ได้เข้าไปดูในช่องของผมคือที่เนี้ย พูดได้คำเดียวต้องมีตัวตายตัวแทนนะคือ สมัยนู้นอ่ะ มาเป็น ที่ของคนกะเหรี่ยงแล้วเขาอยู่ไปอยู่มาแล้วยังกับผูกคอตายนะทุกคนแล้วก็ผมเคยบอกกับคนในเมืองแล้วอย่ามาซื้อที่ตรงนี้ละคนที่ตายคือว่าตัวตายตัวแทนมี 2-3 คนคนสุดท้ายคือว่าเจ๊นะอยู่จำเมืองชื่อเจ๊นะแต่ว่าชื่อจริงของเขานี่คือผมยังไม่รู้แต่ผมเรียกเขาว่าเจ๊เพราะเขาผูกคอตายตรงนี้ต้องมีตัวตายตัวแทนผมมารอบแล้วมาซับเปลี่ยนกับหุ่นหรือว่าตุ๊กตามันก็ไม่ได้ผลเพราะ คุณได้ วันใดวันหนึ่งเชนนังเขาไปตกปลานะมาเป็นทางเข้าอย่างกับมาบอกว่าเจอหญิงปริศนาผมยาวแล้วก็เขากวักมือเรียกเขาประมาณ 2 ถึง 3 ทุ่มนะ เพราะเชนก็ไม่รู้ว่ามันคือใครเชนลงไปดูก็ไม่เจอนะแต่ว่าเขาก็มาเล่าให้ผมก็รู้แล้วว่าที่ตรงนี้ ทุกคนน่าจะเข้าไปดูในช่องผมได้เอาอย่างนี้ผมไม่อยากเสียเวลานะเพราะเดี๋ยวเราต้องไป ตามล่าดูเจ๊คนนี้คือต้องการอะไรให้เรามา ปล่อยดวงวิญญาณหรือว่าให้เราต้องการสั่นกับอะไรรู้เปล่านะเราก็ไม่รู้เอานี้ในค่ำคืนนี้เดี๋ยว
ครับผม
ก่อนที่จะมืดกว่านี้นะทุกคนเพราะตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าทุ่ม2 ทุ่มกว่านะเป็นโอกาสที่โอกาสดีที่ดวงวิญญาณเนี่ยกำลังออกเลยนะทุกคนเอานี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปกันดีกว่าไป
ไปเลยครับพี่ FC ทุกคน นี่นะพี่ FC คนแล้วยิงสาวที่มาเรียกผมดวงวิญญาณนะนี่นะครับตรงบริเวณนี้เลยนะแล้วเป็นทางขึ้นนะแล้วก่อนหน้าเนี่ยที่ผมลงมาจากนู่นนะ เป็นทางนะพี่ FC ทุกคนแล้วประมาณทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มเนี่ยเหมือนหญิงคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย
เรียกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ดู
เพราะ
แล้วผมก็จอดรถตรงนี้นะพี่ FC ทุกคนแล้วผมก็พยายามเดินเข้าไปดู พอมานะผมก็ไม่เจออะไรเลยนะพี่ FC แล้วก็เงียบสนิทมากเลยและหญิงคนนั้นก็หายไปเลยนะแล้วผมก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไร
อยากรู้ใช่ไหมที่ผูกคอตายข้างในนู่น
ใช่ อืม
แต่มาเป็นที่ตรงนี้บอก หลายคนแล้วว่าอย่ามาซื้อที่ตรงนี้แต่เจ๊คนนี้ คือไม่มีใคร ที่จะมาซื้อที่ตรงนี้แล้วจ้ะแต่มันต้องลกหน่อยนะแล้วมาเป็นทางที่กระปับอยู่แล้วตอนเนี้ย
อืม
ไม่มีใครกล้ามาแรกที่ตรงนี้มันเต็มอยู่นะ
อืม
เจ๊เขาซื้อปุ๊บ อยู่ได้ไม่นานเขาชอบไป ผูกคอตายเฉยเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนไป
แต่ลมก็แรงด้วยตอนนี้ เสียงอะไรวะจานุ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูต้นไม้ที่ยิงถูกคอตายนะทุกคนเพราะ ใครวะ ฮัลโหล
ใคร เงียบเลยจานุ
เจ๊ครับเจ๊ เจ๊
ได้ยินเสียงอยู่
เรียกไปเชื่อมนะ ตรงนี้ตัวตายตัวตายนะ
และ ที่โลกมากเลยนะ
ก็ได้ เจ๊จะมาซื้อที่เดียวมันเปลี่ยนแล้วไง
อืม
ตรงนี้ ที่มาเจอเจ๊บริเวณต้นไม้ต้นนี้นะ
อืม
ไอ้คืนนั้นจะมานอนดูตรงนี้แล้วเจอเขาโผล่มาข้างหลังกลับไปดูในกล้องตกใจเลย เนี่ยร้อยรอบแล้วเคยมานานแล้วเคยหักไว้
อืม ว่าไงอาจารย์ดู
เรื่องครับ
เฮ้ย เสียงอะไรข้างล่างวะ
เจ๊ เจ๊ต้องการอะไรไหมครับ เจ๊ครับ มาเยี่ยมหาเจ๊ครับผม ยังกับมีคน มาปลุกเสกอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
อืมไหนอาจารย์ดู
นี่มัน รอยทำไมนี่หรือว่าพวกไอ้หมอกผีหรือเปล่าวะ
หมอผีหรือเปล่า หรือจะมาเอาดวงวิญญาณเนี่ยไปเป็นบริวารมันหรือเปล่าอาจารย์ดู
ไม่รู้เว้ย
เฮ้ย
เจ๊ อยู่ลมพัดขึ้นมา
เฮ้ย ที่อื่นไม่พัดน้ำพัดตรงนี้ที่เดียวอาจารย์ดู
เจ๊ แล้วก็มีคนมาทำพิธีอะไรสักอย่าง พวกหมอผีวะ รอบแล้วตรงนี้แหละเจอ แต่ตัวนี้ที่ผูกคอตายนะ
อืมตัวนี้เหรอครับ
นี่แหละตัวเนี้ยเพราะต้นนี้เคยทำลายไปต้นแล้ว ไอ้นี้จะมีตัวตายตัวแทนไม่อยากจะมายุ่งไงเพราะ เจ๊เขา
อืม
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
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 มันตายหรอ มันตายหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
มันตายหรอ เฮ้ย
ใครวะอาจารย์ดู
ไม่ใช่ดิเจ๊คนนั้นตัวมันใหญ่กว่านี้นะไอ้นี่มันคือใครวะ
ตัวแทนตัวตายบอกว่าอาจารย์ดู
ไม่รู้ เขาไม่เคย ถ้ามีคน เสียขึ้นมาเราก็ต้องรู้ดิ
ใช่ดิ และก่อนหน้านี้มีคนตายมากี่คนแล้ว
อยู่เนี่ยมีอยู่ 3-4 คนแล้ว และล่าสุดนี้เจ๊ละไอ้คนนี้มันไม่ใช่เจ๊ เจ๊เขาตัวใหญ่กว่านี้ เจ๊ใช่เจ๊ไหมครับ เจ๊ ใครวะ
ไม่พูดไม่จาเลยอาจารย์ดูใคร เราคนบ้าหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่คนบ้า กลางคืนนี้คนบ้าจะมาอยู่อะไรเนี่ย
ใช่ดิ
เจ๊ มานี่ดิจะเป็น สิ่ง
แล้วลมก็ลงแรงด้วย
เจ๊ มันก็ไม่มีเชือกที่ จะมีตัวตายตัวแทนนะไม่เคยได้เข้าเลย หรือว่ามีคน ตายไปแล้วเราไม่รู้หรือเปล่า
ใช่ดิ
ตายที่อื่นหรือเปล่า
หรือว่าเขามาฝังศพไว้บริเวณนี้ป่ะอาจารย์ดู
ไม่รู้ดิ เงาก็ไม่มีว่ะเฮ้ย
ใช่ไม่มีเงาเลยอาจารย์ดู
ขนลุกเลย เจ๊ใช่เจ๊ไหมเนี่ย เจ๊ครับ จะดูหน้าตาหน่อยนะ
เป็นไงบ้างอาจารย์ดู
เจ๊ที่เขาไม่หันมาดูเขาคือใครยังไม่รู้เลย
เราไม่อยากเข้าใกล้ด้วยไง อาจารย์ดูระวังตัวนะ
คุณ ใครเรียกวะ
ว่า ไม่รู้ เราอยู่กันสองคนเนี่ย เฮ้ย
ใครเรียกกูว่าเช่น
ไม่รู้ไม่ได้ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย
ใคร เจ๊ใช่เจ๊ไหมเจ๊
อาจารย์ดู
เสียงมีคนเรียกเหมือนกัน
ใช่ได้ยินอยู่
ไม่เป็นไรรอนี่
โอเค
อย่าให้กับพริบตานะ
ใช่
ส่งจะๆเลยว่ามันจะให้ต่อหน้าต่อตาอาจารย์ดูได้ไหม คนผมพยายามมาให้ใกล้ที่สุดนะ อยากจะรู้ว่าหน้าตาเขาเป็นไงนะ
ลมก็แรงด้วย
นี่ทุกคนผมมาใกล้สุดแล้วนะ เจ๊
เฮ้ยอะไรอาจารย์ดูเฮ้ยหายไปไหนวะ
เอาหายไปไหนวะ เฮ้ย เห็นไหม
เฮ้ยอาจารย์ดู อยู่ข้างหลังนี่เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย มันจะให้ต่อเนื่องไง
ขวัญเอ้ยขวัญมา ตกใจเลยนะพี่ FC ทุกคน
ต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้นะ
ใช่
เดี๋ยวเข้ามา
และอยู่ข้างหลังผม
เฮ้ย นี่ไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตุ๊กตาที่เคยมาฝากไว้อยู่ไหนแล้ววะ มันคือใครวะ เจ๊ใช่เจ๊ไหมเนี่ย ยังจำกันได้ไหมเจ๊ ว่าไม่ใช่เจ๊แล้ววะ
เฮ้ยมันหันหน้ามาแล้วจะดูเฮ้ย
เจ๊
น่ากลัวมากเลยดูดิ
ไม่ใช่เจ๊เว้ยเจ๊หัวอ้วนดำ ดู ไปแก้มันตาหรอ คุยไทยได้ป่ะ ไปแก้มันตาหรอ เองเป็นใครครับ ว่ามันคืออะไรอยากจะรู้มันคืออะไรกันแน่นะ เราจะ ฟาดดู
หายไปไหนวะจันดู
เจ้า
จะเล่นงานเราแล้วมั้งดวงวิญญาณดวงนี้ มันต้องการสื่อสารกับเราหรือเปล่าจันดู
มันไม่ใช่คนถ้าเป็นคนอะ
ก็ใช่มันเป็นดวงวิญญาณต้องการสื่อสารอะไรกับเราหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
หรือมันต้องการให้เราทำบุญให้มันเปล่า
ไม่รู้ดิเราก็คุยกับเขาดีๆในเมื่อเขาไม่ตอบอะเราอยากจะรู้มันคือใครกันแน่ ผมไม่ใช่เจ๊หรอกถ้าเป็นเจ๊ ใครอะ
มันต้องการสื่อสารอะไรกับเราหรือเปล่าวะอาจารย์ดู
ไม่รู้เขาเป็น เขาคุยไทยได้ป่ะหรือว่าคนกันเรียกวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นอร์เวย์ เจ๊ครับ หรือว่าเจ๊
นี่นะส่องดูรอบๆก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เจ๊
ได้ยินเสียงไหมอาจารย์ดู เฮ้ยอาจารย์ดูอาจารย์ดูอาจารย์ดูอยู่นี่
อะไร
อยู่นี่อยู่นี่
ไหนล่ะอุ้ยรอบแล้วตรงนี้แล้ว เมื่อกี้ที่เราฟาดเขารู้ว่าเขาเจ็บ
อาจารย์ดูมานี่ ข้อมูล
กูดา เองเป็นใคร
นี่นะพี่ FC ทุกคน
ฮะ เองชื่ออะไร และไอ้เจ๊ที่อยู่เนี่ย ไม่คุยกับเรา แล้วแกปะกุญยอยอโปร
อาจารย์ดุ้งหายไปไหนวะ เสียงที่ร้องไห้อยู่ตรงนี้
เราพยายาม มันนอนตรงนี้แหละเนี่ย ตรงนี้แหละ เนี่ยมันต้องห่วงไอ้ต้นเนี่ย โอ้มีเชือกด้วยว่า ดอนน่าจะมี คนมาผูก ล่าสุดเนี่ยใช่เชือกไหมนั่นน่ะ
ไหนอาจารย์ดูเชือกข้างบนนะ
ใช่เว้ย ต้องมันเป็นเชือกนิดเดียวดู
เชือกนี้เดียวเป็นสลิงหรือเปล่ามันอาจจะ
ไม่รู้ดิ มีอะไรพวกผมช่วยไหม แสดงว่าเจ๊คนนั้นน่าจะไปเกิดแล้ววะหรือว่าต้องมีตัวตายตัวแทนด้วยวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย บอกแล้วที่ตรงนี้มันแรง ได้ยินไหม
เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดินไหม เฮ้ย
เฮ้ย เออเนาะต้องการอะไร ต้องการอะไรพวกผมช่วยไหม มีอะไรพวกผมช่วยเปล่า เนี่ยตอนที่อยากดูมีก่อนเนาะ โอ้กูดา ไม่คุยกับเรา
ไม่คุยกับเราเลยนะ จะทำไงวะเนี่ยแล้วจะสื่อสารกัน
โผล่มาก็โผล่มาคิด จะแวบก็แวบมาเลยนะ เนี่ยจะถึงศพที่9แล้วนะ ศพที่5 6แล้วนะน่าจะศพที่7แล้ว ทีแล้วมันเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนี่ย แล้วก็เจ้าของที่ แล้วก็มันมีหลายคนแล้วก็ ในทุนเนี่ยจะมาซื้อที่ไหนได้เป็นเจ๊ พอล่าสุดนี้มันไม่ใช่เจ๊เมื่อคืนเนี่ย เป็นชาวกะเหรี่ยงหรือเปล่า
ไม่รู้ใส่ผ้าถุงเหมือนกะเหรี่ยงเลยนะ
ไม่รู้ดิ เออนอ ถ้ากะเหรี่ยงเขาก็ต้องคุยกับเรา
ใช่
นอเว้ย นอ เอางี้เราพิสูจน์ให้จะจากกันไปเลย
ใช่ ไปดีกว่านะพี่สิทุกคน
เราจะไปให้ใกล้ที่สุดเดี๋ยวมา นอ
เฮ้ยมันไป ไหนวะ ไปไหนอาจารย์ดู
ฟังเสียง
ฟังเสียง
ใช่ไหม
ไหน
โอ้ใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่เสียงไปนู่นแล้ว มันต้องการหลอกล่ออะไรเราหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวตามมา เขาต้องการอะไรสักอย่าง
เฮ้ยแต่ลมพัดตรงนั้นทีเดียวเว้ย เอาไงดีวะอาจารย์ดู
เรื่องมีคนตีกลองบ่
ใช่ นั่น
ไป
เสียงตลอดเลยนะ
เขาต้องการ จะให้เราช่วยอะไรหรือเปล่า
เสียงเงียบไปเลย พอเรามาใกล้ปุ๊บเสียงเงียบเลย
มีอะไรให้ช่วยเปล่า อยากจะเปิดเกิดหรือว่ายังไงออกมาคุยเลย เป็นป่าลึก
ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเราอาจารย์ดูข้างล่าง
ปิดไฟฟังเสียงดิ
ได้ยินไหม ไงอาจารย์ดูเสียงเหมือนคนเรียกเลยว่ะ หันมองดูก็ไม่เจอใครนะ
เอาไง
ไปดีกว่า ถ้าไม่ดีแล้วอาจารย์ดู
กลัวดิ
โผล่มาโผล่
เจ๊ น้องครับ มีอะไรพวกผมช่วยไหม น้อง โอ้กูดา
ไป ทำไม่ดีแล้ว
ดวงวิญญาณเราไม่กลัวเรากลัวพวกงูไง
ใช่
นะเฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะเฮ้ย
นั่นนั่นนั่นจ้าดู
ไหนไม่เจอ
ได้ยินเสียงไหมเสียงมันอยู่ข้างในนั่นน่ะ
มาลูก มีอะไรให้พวกผมช่วยไหมครับ มันกลางในป่าเรื่องนี้เราจะไปช่วยยังไงล่ะ
นั่นนั่น
กูดามีอะไรเราช่วยเปล่า มีอะไรมาคุยกับพวกผมได้เลย เพราะผมเป็นคนดี ได้ยินไหมครับ ไม่นั้นหลอกก็หลอกกันให้สุดๆไปเลย มาดิ หลอกให้สุดเลย
นั่นนั่นนั่น สิ่งมันอยู่ข้างในนั่นตลอดเลย
จะหลอกก็หลอกให้สุดไป ออกมาเลย ผมเป็นเหมือนเมื่อกี้ออกมา ไม่อยากจะให้พวกผมช่วยใช่ไหม เงียบหรอ
เงียบแล้วไปดีกว่าอาจารย์ดูเริ่มเงียบแล้ว
มีอะไรให้เราต้องช่วยเขานะ
ใช่แต่เขาไม่สื่อสารกับเราไง
เราไม่รู้อ่ะ
เขาไม่พูดกับเราเราก็ไม่รู้
ใช่ยัง เขาไม่เคยพบเจออย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราขอ
ไป
ปิดกล้องตรงนี้กันเพราะตอนนี้ก็4
ปิดกล้องใช่
ทุ่มกว่าแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ดูปิดกล้องเลย
ก็สวัสดีเพื่อนๆ PSC ทุกคนทุกท่านอันดับแรกเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเชนคนหลังข่าวและก็อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมซึ่งในค่ำคืนนี้ผมพาเชนคนหลังข่าวมาพิสูจน์ดูเจ๊ที่ผูกคอตายแต่ไม่เจอมาเจอแบบหญิงปริศนาที่จะเป็นตัวตายตัวแทนของเขาก็เป็นไปได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคนเรายังไม่รู้ความจริงมันคืออะไรเราพิสูจน์ยังไม่ได้นะผมว่าน่าจะเป็นคน ต้องมีอะไรสักอย่างนะทุกคน
อย่างนั้นเอางี้นะพี่ FC คนเดี๋ยวผมกับอาจารย์ดูนี่จะขอปิดกล้องก่อนดีกว่านะอาจารย์ดู
ครับผมไอ้นี้ทุกคนต้องขอลาเพื่อนๆ PSC ทุกคนที่ทำให้ผิดหวังในค่ำคืนนี้เพราะเราไม่ มั่นใจว่ามันคืออะไรเราก็อยากจะช่วยนะถ้าเป็นดวงวิญญาณที่ ผูกคอตายหรือว่าถูกอะไรสักอย่างหรือว่าต้องมีตัวตายตัวแทนนะเราจะช่วยเอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้ต้องขอลา PSC ทุกคนก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ